ว่าไตไว้เฮาก็สิได้ล้างไตล้างหยังสินะ
มาครับตอนนี้มากินส้มตำกับขนมจีน ส้มตำปลาร้า
เอาพยายามอย่ากินของเค็มหลายอ่ะ
นี่นะฮะสายกินนะฮะ พี่นีคนสวย
ไม่ได้แล้ว
พี่สาวนะ
ที่จริงคอยลากไปพุ่นแล้วมันคนมันหลาย
เอายุ้ม ยุ้มย่ายุ้ม ยุ้มเลยพี่นียุ้มนะฮะ
หยุมหยุมหยุม
บรรยากาศ หน้าร้านนะครับ
หยุมหัว
ไปแสดงว่าเก็บ
ยุ้มว่ะ ยาได้ยาได้ยังไม่ยังไม่ยุ้มหัว
หยุมหัวหยุมหัว
FC ข่อยเด้นี่นะฮะเออสูตรนี้ก็คือสูตรของป๋าปอนเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ ใส่ซ่อนกระดาษบ่เป็น
กินรสไม่ต้องเห่าหรอก
แม่น
เมื่อนี้ไทยอ่ะพี่สาวกินเด้อครับ นี่สองคน
เอาไปหาซื้อหยังก็มาไก่
เปิดซ้ำกับแผนกสืบก็ยังมาไม่พี่น้องเอ้ยแบบนี้ละโซดา วิถีคนไทยในฮ่องกง
นั่งอยู่ซื่อๆก็ได้กิน มีคนตำให้กิน
เอ อสิละเขาเป็นผู้ใหญ่ผู้ละเขาบ่โสน้องนุ่งเด้
อย่าว่าเฒ่าเด้
น้องนุ่งไอ้เทคแค่เป็นสิละ
อย่าว่าเฮาเฒ่าเด้
บ่ละยังสิเฒ่าไปนาอยู่
เฒ่าไปไหนเฒ่าไปนาเมื่อยไปนา
เขาไม่พอพุงกับคุยไปเรื่อยล่ะ
บ่ได้ขยันที่มีแต่ใส่บัดเนี่ย
เอออืมน้ำลายไหล
ตะกี้ตะกี้เฮ็ดอีหยังกัน
เอาตักเอาตักเอา
ผู้ใดบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดว่าซั่นติบัดนี้บัดนี้นั่งอยู่ซื่อๆใส่เอา
ตักไปเพิ่นกิน
เออ
ใส่เอาคัน
เลย คาดเลยเห็นบ่
มามาไปยังดอกน้องนุ่งเขาใส่ง่ายกันเบิดอยู่
เออ เออ
เฮาอันนั้นแล้วเฮาก็คือเงินก็ไปใส่เขาก็ไปเบิดอดเอาได้ย่ายเด้ออย่าเพิ่งกินได้อเจ้าอ่ะ
แม่นอยู่ โอ้ยอดบ่อยากบ่อยาก
รักษาเจ้าของก่อน
บ่อยากหรอก
ปลาร้าเจได้นี่
กำลังไปซื้อกับ
ฮะ
ปลาร้าเจ
ไอ้กลับมาเพิ่มอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือทายอ่ะพี่สาวก่อน
มันมันมันหนักนั่นน่ะล่ะ
อ่า
เป็นหนักอีหลี
อืมปลาร้าเจได้นี่บ่แม่นปลาร้าอันนั่นเด้อ
ลาเกก็แพ้มันของหมักไง
บ่เพิ่นใส่เจเพิ่นนั่นเฮ็ดให้หมูเอาหมูแบ่งแล้วบ่
บ่เพิ่นก็อันย่ายที่เราซื้อหันเราก็บ่เราก็กินไอ้ธรรมดาคือเฮานี่ล่ะเราบ่ได้กินไอ้มังสวิรัติกินเจเด้พี่โมก็กินนี่ไอ้โมเราก็กินไอ้
บ่คันคันเพิ่นใส่ปลาร้าเจเพิ่นได้กิเพิ่นกินได้อยู่
อ๋อ นี่นะฮะบรรยากาศยามแรง
อ่ามาแล้ว
ยามแรงฮ่องกงด้วยพี่น้อง ตุกสูงเฉิดฟ้า โซนนี้ก็มีแต่คนไทยแล้วครับผม
ชิมดูว่ามันเปรี้ยวพอดีแล้ว ถ้ามันไม่พอเปรี้ยว
ยูฮูปวดเด้
เปรี้ยวอีกหน่อยนะ
อันนี้ก็ยังมามาครบทีมแล้วพี่น้องเด้อเพราะว่าหาของมาเพิ่มอยู่ครับ นี่ไทยพี่สาวอ่ะไปนะฮะ
สวยซ้ำเขาล้านบ่ทันได้ยัง
ไปเลยครับ อืมมาเข้าให้นะฮะอืมแซ่บอันนี้นี่คือเราต้องกินแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อจานนี้ยังก็มีอยู่คอนเทนต์พี่น้องคอนเทนต์เออ
อื ม อ
อย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อพี่สาวผมกิน
ืม เอาไปหากัน
เนี่ยไปอีกละ
เอาก็ไปหากันตะเกียบเด้
เอาไปไปสัน
ตะเกียบด้วย
นะครับพี่น้องเด้อก็พอกันคลิปใหม่เด้อครับ เด้อ
รสชาติมันน่ะ
เอ้ยเราจะไปหาอาจารย์หาหยังก่อน
เขา
เออ